เมืองทองครับ บางคนสิว่า โอ๊ย คือสิอ้างนะว่าบ่มีเวลาแท้ คือสิอิหยังคักแท้อิหยังเสีย เดี๋ยวทุกคนจะเล่าแบบนี้ว่า คืองานพองานมีทุกวัน เวลาแสดงมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ แต่ว่าเวลาไปกับการเดินทางเนี่ย มันก็หลายเรื่อง คือบางทีเราได้รีบทุกอย่างเลย เนี่ยแม้กระทั่งนั่งกินข้าวบางครั้งก็ยังรีบ สั่งกับข้าว เวลาสั่งอาหารมาเนี่ย บางทีถ้ากับข้าวมาช้าก็ไม่ได้กินนะ ก็ต้องห่อไปที่งานด้วย เพราะไปฮอดงานแล้วมันก็ไม่อร่อยก็ต้องทิ้ง เมื่อคืนบ้านเมืองทองตกแฮงคักจะบอด เออให้มันตกผ่านไปครับ มื้อนี้บ่ต้องตก ลูกไผ่กับยาบานนี้ตาหักแท้สวัสดีแม่พรครับ พี่กบสวัสดีครับผมพี่ขวัญข้าว ลูกแพรวออนทัวร์ใจเกินร้อยสิ้นเดือนนี้อดเจอเลยติดธุระเอาไปซี่หามือติดทุกมือเลยป่ะครับ เดินทางปลอดภัยสวัสดีครับแม่วาสนา แม่ครับเรียนเชิญนะครับผม เมื่อยบ่จะบอดเมื่อยอยู่ที่นี่เป็นหวัด สวัสดีครับแม่พัดครับผมกำลังสิไปสารคามครับไปหาแม่แตน ไอจีไปไม่ค่อยได้ไลฟ์เลยเนี่ยคนตามไอจีตอนนี้มีอยู่แค่37,000 คนไม่ค่อยได้อัปเดตนานๆทีแต่ว่าต่อไปนี้ก็จะอยู่ที่ไอจีแล้วครับ